สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gold Tonight by MTS Gold ออกอากาศทุกวันเวลา สามทุ่ม ผ่านช่องทาง YouTube MTS Gold Group และ Facebook MTS Gold โดยในวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริ ประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือ MTS Gold แม่ทองสุก จะมาวิเคราะห์ทิศทางราคาทองคำในวันนี้นะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง รายการ Facebook Gold Tonight by MTS Gold ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ต่างประเทศที่ประเทศสิงคโปร์ เรามาตรวจเยี่ยมสาขาเราที่สิงคโปร์กันนะครับ ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่ <coughs> ราคาทองคำมีความผันผวน แล้วก็แกว่งตัวในทิศทางขาลง หลังจากที่ มีแรงเทขายทำกำไร แล้วก็ยังหลุดกรอบแนวรับระยะสั้นๆ บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ลงมา ก็เป็นที่น่าสนใจครับว่า ราคาทองคำตอนนี้ก็มีแรงเทขายทำกำไร แต่ว่า โดยภาพหลักๆยังเป็นที่ทางขาขึ้นนะครับ ก็เป็นธรรมดาที่เวลาขึ้นมาเยอะๆ ก็จะมี แรงเทขายทำกำไรสลับกับแรงซื้อ ตอนนี้ก็ต้องรอหาจังหวะว่า จุดต่ำสุดที่จะยุกบกกลับอยู่ตรงไหน ยังหากันไม่ค่อยเจอนะครับ ตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่ออกมาในวันนี้เนี่ย โดยภาพรวมนั้นออกมา อยู่ในเกณฑ์ดีกับไม่ดีสลับกันไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น unemployment claim นั้น ออกมาคน ตกงานน้อยกว่าที่คาด น้อยลงไปประมาณ ยี่สิบ เค คือประมาณ สองหมื่น คน สำหรับ ตัวเลขอื่นๆทางด้าน manufacturing index นั้น โดยภาพรวมนั้นออกมาแย่ลงครับ manufacturing index ออกมาจากเดิมบวก สิบเจ็ด นะครับ ออกมาติดลบ สี่จุดหนึ่ง ฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ภาพรวมของตัวเลขเศรษฐกิจนั้นออกมาค่อนข้าง ปะปน หรือ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ถึงกับดีนะครับ โดยเฉพาะ ภาพในระยะกลางๆเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมนั้น ดูจะติดลบนะครับ เอ่อกลับมาดูเรื่องราคาทองคำก็จะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้ เอส พี ดี อาร์ เข้าซื้อประมาณสองตัน แต่ก็จะเห็นได้ว่าแปลกนะครับ เอส พี ดี อาร์ ซื้อแต่ราคาทองก็ยังร่วงในขณะที่ก่อนหน้านี้ เอส พี ดี อาร์ ขายแต่ราคาทองปรับขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเงินบาท มีการดีดตัวกลับขึ้นมาหลังจากลงไปทำต่ำสุดที่ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์หก ขึ้นมาถึง สามสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ แล้วก็มาตรงบริเวณ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ในขณะนี้ โดยสรุปก็คือว่าภาพรวมราคาทองคำณขณะนี้เนี่ย เป็นช่วงที่ปรับฐานหลังจากที่ขึ้นมา กำลังหาฐานใหม่ซึ่งบวกลบจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ถ้าฐานสามารถยืน ตรงนี้ได้อีกสักสองวันหมายถึง ถ้าในวันศุกร์ไม่หลุด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จะถือว่าตลาดมีความแข็งแรงดีนะครับ ถ้าหลุดลงไปก็จะมีแนวรับสำคัญเลยที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญครับ ก็ คงต้องติดตามกันใกล้ชิดระหว่างนี้คนที่ถือแล้วจะทำกำไรถ้ามีกำไรก็หาจังหวะแต่คนที่เพิ่งเข้าจะหาจังหวะเข้าก็หาจังหวะที่ตอน ย่อบริเวณแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เป็นแนวรับระยะสั้น สำหรับ Gold Tonight by MTS Gold ก็คาดหวังว่านักลงทุนจะสามารถทำกำไรได้ดีในขณะนี้นะครับ เรา MTS Gold แม่ทองสุกเป็นผู้พัฒนาการลงทุนมาโดยตลอด แล้วก็ มีการขยายสาขามาที่สิงคโปร์ครับ นะวันนี้ผมก็มาตรวจหน้างานที่สิงคโปร์นะครับ เราก็เป็นสาขาที่สามารถ ขยายมาแล้วก็ มาหาตลาดที่ประเทศสิงคโปร์และตลาด ซี แอล เอ็ม บี ครับ ก็ ถือว่าเป็นสาขาที่เรามีความเจริญเติบโตได้ดีนะครับ โตปีละเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่า มีความพัฒนาได้ค่อนข้างดีมากทีเดียว ในขณะที่ตลาดเมืองไทยนั้น โดยภาพรวมนั้น การซื้อขายทรงตัว นะครับการซื้อขายทรงตัวหรือปรับตัวลดลงในช่วง สองสาม เดือนหลังของปีที่แล้วเนี่ย ภาพรวมของการลงทุนในคนไทยนั้นปรับตัวลดลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวครับ คือปริมาณการซื้อขายลดลง ในขณะที่ภาพรวมของตลาดต่างประเทศนั้น ดูดีกว่าก็เป็นเรื่องที่ เอ่อน่าวิตกกังวลเหมือนกันนะครับว่า นักลงทุนไทยอาจจะ แพ้นักลงทุนในต่างประเทศ อย่างไรก็ดีครับ MTS Gold เราการที่เราเจริญเติบโตมาตรงนี้ทำให้นักลงทุนกับ MTS Gold แม่ทองสุก สามารถซื้อขาย ในทุกๆผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับตลาด สินค้าโภคภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นทองคำ ซิลเวอร์ น้ำมันยาง หรือแม้กระทั่งการเก็งกำไรในอัตราแลกเปลี่ยน ทั้งนี้ไม่เกี่ยวกับค่าเงินบาทนะครับ หมายความว่าเก็งกำไรในอัตราแลกเปลี่ยนของตลาดต่างประเทศที่อยู่ใน ซี เอ็ม อี ซี เอ็ม อี ก็คือ Commodity Exchange ที่อยู่ในนิวยอร์ก ซึ่ง MTS Gold เป็นผู้เดียวที่เป็น Member ในตลาดนิวยอร์ก เป็นผู้เดียวจริงๆในประเทศไทยครับ ฉะนั้นเรามีความถูกต้องแล้วก็มีความเข้มแข็งในเรื่องของ การ trading ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเครื่องมือ แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือครบรวมทั้ง การลงทุนผ่าน เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ ฉะนั้นสนใจการลงทุนติดต่อ MTS Gold เราได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด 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 หรือผ่านทาง YouTube Facebook หรือ ไลน์ แอดไลน์ของ MTS Gold ก็จะสามารถติดต่อเราได้ แต่ให้ท้ายที่สุดที่สะดวกที่สุด ผมเชื่อว่าโทรศัพท์เข้ามาแล้ว มาพบปะเปิดบัญชีกันก่อนนะครับ เพื่อเข้าใจในหลักการลงทุนที่ถูกต้องนะครับ เราย้ำว่าการลงทุน ในบริษัทอื่นๆ ผมพบว่าโดยส่วนใหญ่ ไม่ถูกต้องนะครับ ต้องระมัดระวัง แต่ MTS Gold เราเป็นทั้งโบรกเกอร์อยู่ในตลาดแห่งประเทศไทย เป็นผู้ค้าทองคำรายใหญ่ของประเทศ หรือจะเรียกว่าใหญ่ที่สุดก็ว่าได้ ฉะนั้นก็มีความ มั่นใจกับทุกระบบของ MTS Gold ให้กับท่านนักลงทุนได้ เอาละครับ ทองคำในช่วงนี้เป็นช่วงปรับฐาน แต่ว่าหลักใหญ่ยังเป็นขาขึ้นนะครับ ขอให้ท่านโชคดี มีกำไรในการลงทุนทองคำเสมอครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ ราคาทองคำล่าสุดปรับตัวลดลงจากเมื่อวานมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งกำลังลงมาปรับฐาน หลังจากที่ขึ้นทำจุดสูงสุดเมื่อวานที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาวันนี้ออกมามีทั้งดีและไม่ดีครับ ส่วนกลยุทธ์นักลงทุน ช่วงนี้คุณหมอแนะนำให้นักลงทุนเข้าซื้อบริเวณแนวรับระยะสั้นที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และขายทำกำไรเมื่อราคาพุ่งสูงขึ้น หรือหากนักลงทุนท่านใดที่มี position long อยู่ ก็สามารถแบ่งทำกำไรได้นะครับ โดยคุณหมอให้แนวรับระยะสั้นไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ติดตาม พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับรายการ Gold Tonight by MTS Gold ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สามทุ่ม ผ่านช่องทาง Facebook MTS Gold และช่องทาง YouTube MTS Gold Group ก่อนจากกันวันนี้ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ